วันนี้ผมจะมาแกะข้อคิดคำคมของนักธุรกิจจีนท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อ pony ma นะครับหรือว่าภาษาจีนเรียกว่า ma huateng นะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งและก็ CEO ของ Tencent นั่นเองนะครับ Tencent เป็นกลุ่มบริษัทที่ เทคโนโลยีที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะและก็ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนในตอนนี้นะครับซึ่งคำคมนะครับหรือว่าข้อคิดในวันนี้ของ pony ma เนี่ยจะมีภาษาจีนว่าอย่างนี้ครับ ปู้เผยเฉียน ปี่จ้วนเฉียน เกิ้งจงเย่า สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับสำหรับการแกะข้อคิดคำคม พวกนักธุรกิจหรือว่านักปราชญ์พวกนี้นะครับผมจะเลือกอันที่แบบว่ามันโดนใจผมและผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับในการใช้ชีวิตและในการทำธุรกิจของคุณด้วยนะครับผมเลยเอามาแกะให้ซึ่งบางครั้งเนี่ยคำมันสั้นๆดูเหมือนเข้าใจง่ายนะเพราะปกติคำว่าคำคมหรือว่าข้อคิดพวกนี้มันจะสั้นอยู่แล้วนะครับปัญหาก็คือ พอมันสั้นก็เกิดว่าโอ๊ยมันกระทัดรัดจนไม่เข้าใจไง นะฮะเหมือนวันนี้นะครับที่ผมบอกภาษาจีนไปเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยมันแปลว่าการทำอะไรที่ไม่ขาดทุน สำคัญกว่าการทำกำไร โอ้โหเข้าใจไหมฮะ ผมเองตอนแรก ได้ยินอันนี้แล้วมันก็ดูแบบว่า อะอะไรไม่ขาดทุน ก็ดีแล้วไงถูกไหมทำอะไรแล้วมันไม่ขาดทุนก็ดีแล้วแต่มันสำคัญ กว่า เรื่องของกำไรได้ยังไงไม่ขาดทุนก็คือกำไรไม่ใช่เหรอนะครับที่จริงมันเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาที่จริงผมเองนะเวลาที่ผมเองหรือว่าผมคิดว่าคุณเองในบางครั้งก็อาจจะเป็นเหมือนกันเวลาที่ทำอะไรก็อยากจะได้กำไรนะครับเวลาที่ต้องการกำไร เกิดอะไรขึ้นครับ เวลาที่ต้องการกำไรก็หมายความว่า ฉันจะต้องได้กำไรเยอะๆหรือเปล่าฉันจะต้องรีบเอาเงินหรือเปล่านะครับผมทำสินค้ามาหลายอย่างนะแล้วก็ ผมเห็นคนจำนวนมากเลยครับเมื่อทำสินค้าหรือบริการออกมาปุ๊บต้องการกำไรในทันทีนะครับก็คือยังไม่ทันได้อะไรแล้วแหละจะเอาเงินไว้ก่อนนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่เอาเงินไว้ก่อนเกิดอะไรขึ้นครับ ลูกค้าบางทีเขายังไม่รู้จักสินค้าหรือว่าบริการของคุณดีพอนะครับบางทีคุณเป็นแบรนด์สินค้าหรือว่าบริการใหม่ๆที่แบบว่าเพิ่งคลอดออกมาเลยนะครับเขาอยากจะทำความคุ้นเคยก่อนเขาอยากจะรู้จักไว้ก่อนนะฮะ เขาถึงจะกล้าใช้ไม่ใช่บอกว่าอยู่ดีๆคุณ เสนอให้เขาปุ๊บนะฮะยิ่งเดี๋ยวนี้คือเป็นการเสนอสินค้าบริการที่เป็นแบบคล้ายๆออนไลน์ใช่ไหม หน้าตาก็ไม่เจอกันสินค้าก็ยังไม่เคยจับนะฮะอยู่ดีเอ้ยอันนี้เท่าไหร่ปุ๊บบอกราคาฟุบไปปุ๊บแล้วก็เขาบอกถามดูก่อนปุ๊บคุณก็ตามไปเพื่อที่จะปิดการขายให้ได้ในทันทีนะครับแบบนี้แหละครับที่มันคือการรีบทำกำไรไง รีบทำกำไรคุณจะไม่ได้แม้แต่กำไร นะสุดท้าย คุณจะขาดทุน งงไหมที่จริงทำไมสุดท้ายคุณถึงจะขาดทุนครับเพราะว่าถ้าคุณทำสินค้าออกมาแล้ว สินค้านั้นคุณมีต้นทุนถูกไหม ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณไม่ได้ลงทุนสินค้านะครับแต่คุณไปลงทุนงานบริการและงานบริการบางครั้งคุณก็ต้องเสียเวลาไปทำหรือว่าคุณอาจจะต้องจ้างคนอื่นมาทำนะมานั่งจ้างออกแบบจ้างพิมพ์งานมานั่งจ้างบริการอะไรสักอย่างคุณเสียเงินไปแล้วนะครับไม่เสียเงินสินค้าก็เสียเงินบริการ แล้วถ้าคุณขายไม่ได้ เพราะว่าคุณรีบที่จะเอากำไร พอคุณขายไม่ได้หมายความว่าคุณขาดทุนค่าสินค้าหรือคุณขาดทุนต้นทุนแรงงานไปเลยนะ บางทีคุณอาจจะมีค่าเช่าด้วยซ้ำแหละนะครับค่าเช่าออฟฟิศหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ นี่แหละครับการเริ่มต้นที่ต้องการกำไรตั้งแต่แรกนะครับคุณจะขาดทุนไปเลยคือบริษัทอยู่ไม่ได้ธุรกิจคุณอยู่ไม่ได้นะฮะทีนี้ลองกลับมาประโยค คำคมหรือข้อคิดที่ทาง pony ma เขาพูดไว้เขาบอกว่าการที่จะทำอะไรไม่ให้ขาดทุนมันสำคัญกว่าที่จะทำแล้วกำไร เห็นไหมฮะเพราะถ้าคุณโฟกัสไปที่แบบว่าคุณทำยังไงก็ได้ไม่ให้ขาดทุนหรอก หมายความว่า อะไรฮะบางทีคุณก็ขายไปก่อน กำไรไม่กำไรไม่รู้แหละแต่สุดท้ายแล้วฉันต้องไม่ขาดทุนก็พอ แต่สุดท้ายแล้วฉันต้องไม่ขาดทุนก็พอ สมมติว่าคุณขายสินค้านะคุณมีต้นทุนสินค้านะคุณทำมาสักประมาณสัก100 ชิ้นต้นทุนชิ้นละ100 บาทสมมติว่าคุณลงทุนไป10,000 บาท คุณตั้งเป้าไว้ละฉันจะทำยังไงก็ได้ให้ฉันไม่ขาดทุนก็คืออย่างน้อยที่สุดฉันต้องได้เงิน 10,000 คืนมานะหรือว่าถ้าคุณเป็นงานบริการคุณ มีจ้างพนักงานไว้แล้วสักคนหนึ่งนะครับเงินเดือนสัก 15,000 สมมุตินะสมมุติเงินเดือน 15,000 คุณต้องตั้งไว้แล้วว่ายังไงฉันเดือนนี้ฉันต้องไม่ขาดทุนค่าพนักงานของฉัน 15,000 บาทฉันต้องไม่ขาดทุนตรงนี้ หมายความว่าไงเวลาคุณขายอะไรออกไป นะคุณก็จะไม่คิดว่ามันจะกำไรตั้งแต่แรกไงบางทีคุณแบบว่าเอ้ยขายสินค้านี้เหรออ๋อโอเคฉันโปรโมชั่นให้คุณก็ได้นะ ขายไปคือตอนแรกขายไม่ได้แต่สุดท้ายคุณขายเท่าทุนได้ไงคุณเข้าใจไหม สุดท้ายแล้วสมมุติว่าสินค้า100ชิ้นของคุณนั้นต้นทุน100บาทตอนแรกคุณกะว่าขายชิ้นละ200สมมุติเพื่อที่จะได้กำไรสักเท่าหนึ่งถูกไหมแต่คุณรู้แล้วว่าตอนนี้ว่าโอ้ย ตอนแรกตั้ง200นะโอ้โหคนไม่รู้จักคนก็หายถามมาก็หายถามมาก็หายนะฮะถามมาบอกว่าไม่มีตังค์นะ <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยคุณรู้แล้วอ๋อ โอเคฉันทำโปรโมชั่นดีกว่าเว้ยฉันทำ200 1แถม1ดีกว่า สมมตินะ200 1แถม1ก็หมายความว่าคุณก็เท่าทุนไงกลับกลายเป็นว่าพอคุณทำ200ปุ๊บทำ1แถม1นะแล้วบอกว่าเอ้ยทำโปรโมชั่นเฉพาะ10วันนี้เท่านั้นกลับกลายเป็นว่าตอนที่คุณทำโปรโมชั่นปุ๊บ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  ขายหมดแป๊บเดียว100ชิ้น เกิดอะไรขึ้นครับ คุณไม่ได้กำไรนะไม่ได้กำไร แต่คุณไม่ขาดทุนไง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำแล้วคุณไม่ขาดทุน หมายความว่าคุณไปต่อได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ pony ma นักธุรกิจมหาเศรษฐีระดับโลกเป็นคนบอกไว้ นะฮะทีนี้ ผมแค่พูดคร่าวๆนะการทำธุรกิจการหาเงินเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายซับซ้อนหลายอย่างแต่ผมพูดให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆนะครับเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมแกะให้คุณในวันนี้ยังไงก็ขอให้คุณเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์กลับไปนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณหาเงินหรือว่าทำธุรกิจหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับผมมี WBL ครับก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองครับซึ่งรวบรวมประสบการณ์จากการทำธุรกิจ 14 ธุรกิจของผมนะซึ่งไม่ได้สำเร็จทุกธุรกิจเหมือนที่ผมบอกไว้แล้วผมเจ๊งไปเป็นส่วนใหญ่ 10 กว่าธุรกิจนั้นเจ๊งไปส่วนใหญ่ เหลือแค่ไม่กี่ธุรกิจแล้วทั้งหมดทำออนไลน์ 100% นะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผมส่วนหนึ่งที่มันลงใน WBL แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับ mindset นะครับวิธีการต่างๆทั้งทางด้านตะวันตกและทางด้านตะวันออกโดยเฉพาะที่ประเทศจีนเนี่ยรวบรวมไว้ให้มันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ว่าคุณจะได้หาเงินได้ทันยุคทันสมัยในตอนนี้นะครับถ้าสนใจ WBL ครับคุณสามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับตอนนี้สมัครสมาชิกฟรีอยู่นะครับถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็สามารถถาม WBL ได้ครับและถามว่าเอ้ย WBL แก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างมีสินค้าอะไรบริการในตอนนี้บ้างนะครับอย่าลืมครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีคลิปทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ สอนวิธีหาเงิน สอนการทำออนไลน์นะครับสอนพัฒนาตัวเองพวกนี้นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะเป็น vlog ชีวิตส่วนตัวของผมทั้งในไทยและในจีน ซึ่งจะได้คลายเครียดกันในช่วง จันทร์ถึงศุกร์ที่มีเนื้อหาเครียดๆมานะเสาร์อาทิตย์คลายมากคลายเครียดมากๆครับ โอเคครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ